นี่มาเช็คสิคะว่าเม็ดเงินเรามีกี่ถุงคะแล้วก็ขานตามเลยค่ะถุงทองเราไปไหนคะถุงเหรียญทองอยู่ไหนคะเอาถุงเหรียญทองมาค่ะ คุณหนิงคะ มาค่ะตรงนี้ค่ะ คุณหน่อยคะคุณหน่อยเขียนเบอร์ไว้นะคะว่าถุงที่5ค่ะ4739ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะถุงที่4ค่ะ10126ถูกต้องไหมคะ
4739 ครับ ถูกต้องครับ
ไปค่ะถุงที่3ค่ะคุณหน่อยคะ12835ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ไปค่ะถุงที่2ค่ะ5037ถูกต้องไหมคะ คุณหน่อยผิดถุงค่ะ
ถูกต้องครับ
มาค่ะถุงที่1ค่ะคุณหน่อย7542ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหสิริรวมตรงนี้นะคะ40,279ค่ะ
ไปไหนครับ
โอ้โหถุงนี้เรียกถุงอะไรรู้ไหมคะคุณทราบไหมคะ
อ่า
อะไรคะ
เม็ดเงินครับ
เม็ดเงินค่ะถูกต้องค่ะไปค่ะ <laughs> เตรียมส่งเลยค่ะไปค่ะ เม็ดเงินหรือเงินเม็ดนั่นเองนะคะ ยังไงคะคุณพี่เชิญค่ะ